คือบอกว่านั่งลง แล้วบอกว่าอาชีเขาก็นั่งลงค่ะ FC อาชีนั่งลงเขาก็นั่งลง <laughs> เดี๋ยวบอกเขานะ ชาลี มาร์คชี มาร์คชี มาร์ค มาร์คชี มาร์ค ไม่ลุก <laughs> ไม่ลุกไม่เดินอ่ะนั่งนั่ง อาชีเดินไหมเดินตื้อเดินไหม เดินไหม เธอจะนอนเหรอ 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 อันนี้นะคะเป็นหมาของหลานชายของหลานชายสามี เขาไป หลานชายสามีเนี่ยค่ะ ฝึกนะคะเรียนขับเครื่องบินค่ะทั้งหลานชายและหลานสาวนะคะทั้งสองคนเลย เรียนขับเครื่องบิน แล้วตอนนี้นะคะเขาก็อยู่ที่นะคะศูนย์ฝึกขับเครื่องบินนะคะที่โรงเรียน ฝึกขับเครื่องบินน่ะ ก็ประมาณไป3 เดือนค่ะ3 เดือน ไอชาลีจะอยู่กับนาง3 เดือน คันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ไอชาลีจะอยู่กับนาง3 เดือนดูก่อนว่ามีอะไร มีตัวอะไรไหมเอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะให้ เดี๋ยวจะชวนเขาอาบน้ำให้มันแล้วนางเห็นตัวอะไรวิ่งอ่ะวิ่งที่หัวมันนะคะ ตัวหมัดเหรอ มันหายไปแล้ว เมื่อกี้เห็นอะไรดำๆอยู่ ต้องอาบน้ำนะเนี่ยอาบน้ำสระผม นี่ โอ้ย ไอชาลีเนี่ยมันเป็นหมานะคะของหลานชายกับหลานสาว เป็นหมาของบ้านคุณลินดา แล้วนะคะไม่มีคนอยู่บ้าน นะพ่อก็ไปทำงานไกลไงขับรถเดินทางแกขับรถส่งน้ำมันนะคะไปไกลไม่มีเวลาดูแลนะคะแม่ก็ไปทำงานไม่มีเวลาดูแล ก็เลยเอานะคะหมามาฝากไว้ที่นี่3 เดือน3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วค่ะเพราะว่าเขาเรียนมานานแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วก็จะได้เป็นกัปตันเครื่องบิน กัปตันเครื่องบิน นะคะกัปตันเครื่องบิน นางเคยเอาคลิปเขาลงแชร์ลงเฟซบุ๊กนางอยู่ ที่ว่าเป็นนักขับเครื่องบินเรียนขับเครื่องบินนั่นแหละหลานชาย สามี ไม่ใช่ลูกของคุณซินวี่นะลูกคุณซินวี่อ่ะ เรียนครู ส่วนอเล็กนี่เรียนสายอะไรไม่รู้อเล็กนักกีฬาโอเคอ่ะเรียนสายอะไรไม่รู้แต่ว่า เซียนเยียดเนี่ยเรียนครูค่ะเรียนครูรับปริญญาแล้วต่อเรียนครูแต่ แต่ของลูกชายกับลูกสาวคุณลินดาเนี่ยเป็นเรียนขับเครื่องบินทั้งคู่เลย เรียนกัปตันเครื่องบิน ขับเครื่องบิน ตอนนี้ก็ไปฝึกอยู่ อีก3 เดือน3 เดือนถึงจะได้กลับมาชาลีก็จะได้ไป <laughs> ชาลีก็จะได้ไป ได้กลับไปอยู่บ้าน ตอนนี้อยู่นี่แหละ บ้านเขาสวยเหมือนกันที่นางไปถ่ายให้ดูตอนที่ว่าไปเอาอะไรนั่นแหละ ที่ว่าเขามาที่นี่อ่ะนะคะที่ไลฟ์อ่ะที่นางไลฟ์สดอ่ะนั่นแหละคุณลินดานั่นแหละบ้านเขาหลังนั้นแหละ ที่สามีไปยกเอาเครื่องตัดหญ้ามาซ่อมให้เขาอ่ะ เครื่องตัดหญ้าเขาเสีย ไปยกมาซ่อมให้ ยังไง เป็นยังไง หาดูก่อนมีหมัดไหม ไม่มีอ่ะ แต่เมื่อกี้เหมือนหมัดเลย เมื่อมองเห็นเหมือนดำๆเล็กๆมานี่มาดูใหม่ก่อนมา ดูก่อน ทันไหม ทันไหม ดูก่อน เดี๋ยวจะเป็นหมัดเป็นเห็บเอาเด้ ขนเยอะอย่างนี้ดูแลยาก ถ้าได้ติดแล้วอ่ะ ต้องรีบรักษา ถ้างั้นน้ำหมัดขึ้น ต้องรีบเอายามาสะ ตัวยาสะข้ามเห็บข้ามหมัดน่ะ สะให้มัน ไหน มีไหม ไม่มี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามา เล่นกับน้องหมา เล่นกับเจ้าชา